ถอดออกมาเลยถอดออกมาเลยเธอใส่อย่างนี้ไม่ได้
ครูมีอะไรครูเสียงดังไปถึงนู่นเลย
มีอะไรเหรอคะ
<coughs> ครูมีอะไรเหรอครับ
ดูในไหมดูในไหมรีดร้อยกลีบเนี่ยรีดก็ไม่รีดเนี่ยพวกเธอจะให้เพื่อนเข้าห้องไหม
ไม
ไม่่
โอ๊ยนายไหม
ครับครู้
โอ ยอะไรของเธอเนี่ยดูดิเนี่ยร้อยกลีบเธอรีดยังไง
ก็ไม่รีบครับ
ทำไมเธอไม่รีด
รีบ
รีบอะไรนักหนาไม่ได้โอ้โหดำอีกต่างหากนายไหม
รถผมพังน้ำมันเครื่อง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้เข้าโรงเรียนไม่ได้นะ
ครูก็ไม่รีดเนี่ยเป็นร้อยกีบเหมือนกันเนี่ย
ร้อยกีบที่ไหนฉันรีดแล้ว ดูถอดออกมาเลยถอดออกมาเลยเธอใส่อย่างนี้ไม่ได้
ครูอะไรครูก็ยึดอย่างเดียวเลย
มันสกปรกดูดิเนี่ยหูยดำก็ดำเธอ
เขาก็ตอนรีดที่บ้านผมพังอ่ะ
โอ้ยเธอไม่ต้องมาข้ออ้างเลยเธอข้ออ้างตลอดดำก็ดำไม่ได้ซักด้วยใช่ไหม
ผมพูดเรื่องจริงผมซักแล้วมันซักไม่ออก
หูยไม่ไหวในไหมอย่างนี้ไม่ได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 ้ไม่ผ่านเธอเข้าห้องเรียนไม่ได้ เพื่อนๆจะล้อเธอเธอไม่อายเหรอ
ครูมีอะไรครูเสียงดังไปถึงนู่นเลย
มีอะไรเหรอคะ
<coughs> ครูมีอะไรเหรอครับ
ดูในไหมดูในไหมรีดร้อยกลีบเนี่ยรีดก็ไม่รีดเนี่ย
โห
วิถีชายเซอร์ครับครูใช่ไหม
มันจะเซอร์ไปถึงไหนดูพี่หยกเขาซิน่ะเขารีดเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยดูสิ
ไม่โอ้โห
เฮ้ย
แล้วดูสีเสื้อเธอกับสีเสื้อพี่หยกสิไหม
ไม้ลวนลามทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ต่างสีกันเลยเธอ
แบบเนี้ยครูเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อโรงเรียนเลยนะ
ใช
ใช่
่
ถูกต้องในไหมไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ไม่ผ่านพวกเธอจะให้เพื่อนเข้าห้องไหม
ไม
ไม่
่
เห็นไหมไม่มีใครให้เธอเข้าห้องในไหม
ครูครับแล้วผมจะรีดยังไงผมมาโรงเรียนแล้ว
เธอก็ต้องรีบมาจากที่บ้านซีเตารีดเธอพังเธอก็ไปยืมพี่ป้านะอาเธอซีนายไหม
ใช่แม่ก็ซื้อใหม่ไปเลย
ใช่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 
ก็ผมบ้านกลางนาอยู่หลังเดียวเลย
เธอไม่ต้องมาข้ออ้างเลยนายไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเธอถอดเสื้อออกมาเลยถอดเสื้อออกมาวันนี้เธอไม่ต้องใส่เสื้อตัวนี้เพราะ
จัดการเลย เดี๋ยวนะครูถึงขั้นกับยึดเสื้อเลยเห
ครูอะไรก็ยึด
ยึดสิเธอทนได้ไหมเธอนั่งใกล้นายไหมอ่ะฮะดำก็ดำเหม็นก็เหม็นอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รอ
รีดก็ไม่รีด
ผมทนได้นะครูก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ทนได้ก็อยู่ฝั่งนู้นไป
ถ้า งั้นให้นั่งกับเธอไหมนายหยก
มาน้องรัก
อี นายหยกเธอ
อะไรครูก็น้องผมเนี่ย
เบื้องหลังเธอคงซกมกเหมือนกันสิเนี่ย
ซุกมุกมากเลยอะพี่หยก
ไม่ได้แต่ยังไงก็ไม่ได้ไม้ต้องถอดออกมานายไหมเธอต้องถอดออกมา
ไม่มีกระเป๋าอะ
ถอดก็เห็นน้องไม้ดิครู
ถอดออกมาสิคุณจะเอาไปซักให้โอ๊ย
เอ้ย
อ๋อไม้ก็ถอดเร็วสิ
ถอด
คุณจะเอาไปซักไปรีดให้เนี่ย
ครูจะ ซักให้
ดูที่เนี่ยดำก็ดำเธอ
ครู ฝากตัวหนึ่งดิ
ไม่ต้อง
ได้เบาะรถผมมีตัวหนึ่งผมฝากด้วยได้ไหมครู
พอ
โอ้ไหนๆก็ซักแล้ว
ครั้งเดียวนะนายไหมฉันอนุโลมให้เธอแค่ครั้งเดียวนะมาถอดออกมาเลย อุ้ย เธอดูดิดู ในไหมอีในไหมเธอดูหูไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย ครั้งนี้ครูจะอนุโลมให้ครูจะไปให้แม่บ้านเขาซักเขารีดให้นะครั้งหน้าเธอห้ามมาสภาพนี้นะนายไหมเข้าใจไหม
โอเค โอใส่โอเค
ถ้าเธอมาฉันจะหักคะแนนเธอ
ดีนะหักคะแนน
ไปเลยนายหยกเธออยากได้นะเอาไปนั่งใกล้เธอไปเลย
ไปไม้เอาเสื้อมาแล้วไปไกลๆเลย
เอ้ย
ไปเข้าห้องเรียน ดูสภาพสิเนี่ยดูสิเนี่ย พ่อแม่เขาอยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่ดูแลลูกเลยตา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 ย